นะ
นะครับ
นี่ห้องประชุมห้องประชุมห้องประชุม ผมพูดออกมาคำนึง บอกว่าทรัพยากรธรรมชาติในทางทะเล ปีกเพื่อก่อโอเค แต่ปีกเพื่อทำลายมันเลิกกันถ้าเกิดไปเอาหอยที่เขาพิสูจน์ได้ว่ามีเจ้าของ คุณก็อาจมีความผิดฐานลักทรัพย์เกิดจากข้อบัญญัติจารีตประเพณีอะไรต่างๆรวบรวมมาเป็นกฎหมายกฎหมายบัญญัติเพื่ออะไร
ทางออกก็คือการพูดคุย ว่านั่นคือทางออกที่ดีที่สุด
ครับผมโอเค
แต่พูดคุยอย่างไรให้เรา
ถ้าเราทำเพื่อความสุขของสังคมเนี่ย ทำได้ตอนนี้แม้กระทั่งฟุตบาทเนี่ยซึ่ง
ได้เพราะมันไม่มีตีน
ครับผม
จับได้แต่ถามว่าจับปลาใครจับได้มั่งนักอนุรักษ์ไม่รู้จับได้หรือเปล่า
มาสตำบลบางชนะนะครับ
นามสกุลอะไรนะ
เวชวัฒน์ครับ
เวชวัฒน์
ครับผม นะครับ ก็
ท่านนายอำเภอสิทธิชัยชัยเจริญนายอำเภอพุนพินได้ให้ผมประสานเรือหนึ่งลำออกไปที่ในทะเลนะครับ ซึ่งซึ่งพื้นที่ทำมาหากินของ อำเภอพุนพินนะครับ ผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าพื้นที่ของอำเภอพุนพินชาวบ้าน
ตำบลท่าทองใหม่นะครับ
มันไม่เหมือนกันใช่
อ่า ตรงนั้นนะครับ เราเราก็ไม่ได้อยู่ในเขตอนุญาตนะครับเรา
ครับครับ
จริงๆจารินครับผมจารินเฉยเชยชมครับผม
คุณคุณชื่ออะไรนะ จาริน จารินนะใครนามสกุลอะไรนะ
เฉยเชยชม
เฉยเฉย
ดีกว่า
ใช่ครับผม
ช่วยบันทึกด้วยนะครับว่าเป็นเวทีปรึกษาหรือว่าเวลาเราไปลงพื้นที่จริงๆเราจะรู้ว่านี่สรุป
ปรึกษาเลย
ยกก็เดี๋ยวจะแล้วเดี๋ยวก็ถามต่อ
ยกยกยกให้เข้าใจก่อนนะครับให้เข้าใจก่อน
อ่าให้เข้าใจ
เชิญเชิญนะเชิญนะเออเอาโอเคครับผม
ครับครับ
ครับครับให้ให้ส่งส่งรายชื่อ ที่สิบคนครับผมอยากให้ทุกคนที่เป็นประมงพื้นบ้านอ่ะ ประมงพื้นบ้านที่แท้จริง หรืออิทธิพลจากใครไม่ต้องเป็นนอมินีขอเป็นคนที่
โดนผลกระทบจริงๆ
อ่าคนละพักที่อยากจะมาคุยเพื่อเพื่อประโยชน์ของพวกเราอ่ะนะนะครับพูดตรงๆเพื่อประโยชน์พวกเรานะของอำเภอละสิบคนนะ ได้นะ
ส่งวันไหนยังไง
โทษโทษผมผมขอเสริมนิดนะครับขอโทษ
ส่งวันไหนยังไง
เชิญเชิญ
ขอโทษนะครับท่านทุกท่านขอโทษ
มาสตำบลบางชนะนะครับ
นามสกุลอะไรนะ
เวชวัฒน์ครับ
เวชวัฒน์
ครับผม นะครับ ก็เป็นตัวแทนของชาวบ้านตำบลบางชนะนะครับ แล้วก็ทั้ง เรือประมงพื้นบ้านแล้วก็ผู้ประกอบการ
ครับผม
ที่มาประกอบการณพื้นที่ของตำบลบางชนะนะครับ นะครับ ในสิบกว่าวันที่เกิดปัญหาขึ้นมาของพื้นที่บางชนะนะครับ จริงๆมัน คลองชนะด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อย เจ้าของพื้นที่บางชนะได้ชี้แจงนะครับ ก็ผมได้ร่วมคุยกันหลายครั้งนะครับว่า จะหาวิธีหลักการตรงไหนนะครับ ที่ให้มันพออยู่กันได้อย่างพอเพียงนะครับอย่าให้มีผลกระทบที่รุนแรงนะครับสามารถ คนที่มีรายได้ของชาวบ้านตำบลบางชนะจริงๆ แค่ไม่ถึง สองพัน คนนะครับทั้งตำบลนะครับ ที่ได้ผลประโยชน์จากลูกหอยตรงนี้นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากหลายอำเภอหลายพื้นที่ ไม่นำซ้ำก็หลายจังหวัดนะครับก็มาได้ผลประโยชน์จากพื้นที่บางชนะและพื้นที่บาง
เราพูดไม่ได้
คลองชนะนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับจริงๆผมก็อยากให้ยึดหลักการที่ว่า เราอย่าใช้แต่กฎหมายนะครับ นะครับ ก็อยากให้ใช้รัฐศาสตร์ในการปกครองกันบ้างนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ก็ขอให้ถอยมาสักนิดนึงนะครับ อย่ากำหนดหลักเขตขอบเขตไปให้มาก ผู้ประกอบการเลี้ยงหอยก็เช่นกัน คนอย่ารุกล้ำอย่าบุกมาให้เกินไปนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยถอยกันคนละครึ่งคนละก้าวแบบอย่างที่บังเขาพูดนะครับ มันจะก็อยู่กันไปได้ ผมเชื่อว่าหน่วยงานของรัฐจริงๆไม่ไม่อยากเข้ามาข้องเกี่ยวอยากเข้ามายุ่งในปัญหาที่เกิดของชุมชนนะครับ หลายปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าไม่มี การปลุกปั่นการยุยงส่งเสริมขึ้นมานะครับ เพื่อผลประโยชน์ตรงนี้จริงๆปัญหาก็ไม่ได้เกิด ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับ ก็คงจะรู้ความเป็นจริง ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรนะครับ ใครเป็นแกนนำอะไรยังไง ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงคงคงจะ รับทราบนะครับ และปัญหานี้เกิดขึ้นของพื้นที่อำเภอเมืองก่อนนะครับ กระทั่งลามบานปลายไปถึงพุนพินนะครับ และมากาญจนดิษฐ์ ส่วนของชัยยาท่าฉางถือว่ายังยังยังนิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆคนนะครับ ที่ว่า ให้ความเห็นในสิ่งที่ที่ถูกต้องนะครับนะครับ ก็ ขอขอความ เห็นกันหลายๆท่านนะครับ ว่าเราจะหาแนวทางสรุปนะครับ